สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด เราจะมาพูดถึงประเด็นทางด้านเสี่ยอ๊อดกันนะคะ ที่เสี่ยอ๊อดนั้น ได้มีการพูดถึง นายชัยพล ที่เสี่ยอ๊อดนั้น มีการโอนเงินคืน เอฟ ซี ในการสร้างห้องน้ำ เสี่ยอ๊อดถูกโดนอัดคลิปเสียง แล้วได้มีการเผยแพร่ลงในช่อง YouTube ของหนหวยเลขแม่น และเคซี ที่ได้มีการร่วมมือกัน แอบอัดคลิปเสียง และเคซี่นั้นได้มีการโทรไปหาเสี่ยอ๊อด ได้มีการสอบถาม ประเด็นเรื่องคืนเงิน เอฟ ซี ทางเสี่ยอ๊อด ก็ได้บอกไปตามตรงว่า ตนนั้นรู้สึกอึดอัดใจ ภายในคลิป ทางด้านเสี่ยอ๊อด ก็ไม่ได้มีการพูดอะไรมากมาย เพียงบอกวัตถุประสงค์ที่ทางด้านเสี่ยอ๊อดนั้น ได้บอก ผ่านช่อง YouTube เสี่ยอ๊อดแล้ว แต่ทางด้านเคซี กับหนหวย ได้มีการ เอาคลิปเสียงที่ได้มีการพูดคุยกับเสี่ยอ๊อด ที่เสี่ยอ๊อด ได้บอกความในใจ นำออกมาเผยแพร่ ผ่านทางช่องของตน และจากประเด็นนี้นั้น ทางด้านของแตน ได้มีการออกมาพูดถึงเสี่ยอ๊อด ที่ได้มีการโดนแอบอัดคลิปเสียง จากประเด็นนี้นั้น คุณวึงแวง จึงได้มีการโพสต์ข้อความ และคลิปเสียง ของทางด้านแตนที่ได้มีการออกมาพูดถึงนะคะ โดยแตนได้มีการพูดว่า ว่าที่ออกมาจากลุงกับป้า ที่หยุดไม่ทำห้องน้ำน่ะ เพราะว่าตรงนั้นไม่ดี อย่างงู้นอย่างนี้ใช่ไหม เขาเรียกว่าคนสอ อ้าวแอดมิน แอดมินต่อไวมากเลย ป้าบอกสอนให้แอดมินแบบนั้นเลยอ่ะหาเกือกเลย พูดแล้วมันซึ้ง คือพอรู้เจตนาไง ป้ารู้สึก ผสมเพศเวทนา ปัญญามีแต่แค่นั้นนะ หวังร้ายเขาอย่างเดียว เรื่องยุ้มหยิมป้าใช่ค่ะ วันนี้วันไหนที่ป้าเจ็บ ป้าก็จะเงียบ แต่ถ้าวันไหนป้าอึดอัดขึ้นมา ทางด้านแอดมินแตนก็เลยพูดขึ้นว่า อวยพรเป็นภาษาบาลีใช่ค่ะ พี่นิตาแตนบอกว่า พี่จะไม่อยากพูดอะไรเพิ่มแสงให้เขา รู้ว่าเขาอยาก เขา มาหาแสง เราก็อยู่ของเรา จะขันแค้วจริงๆมันก็ มันก็เป็นการบอกนะ บอกท่าทา เอาจริงนะ ถ้าเสียไม่ร่วมมือกับเขาทำ เออ พูดโทรศัพท์แล้วทำคลิป มันขึ้นมา ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่า เสียจะได้รู้ว่าคบคนอะ คบคนยังไงเอานะ เป็นประสบการณ์ เป็นประสบการณ์เพราะว่าสิ่งที่ป้าพูด ที่ไป ไปกับเมเด ไปกับยูทูบเบอร์ ลุงกับป้าเนี่ย เพราะลุงกับป้ามีกระแสที่เป็น ป้าไม่เคยอัดเสียงใครนะ แต่ถ้า แต่ถ้าไม่ร่วมมือกันก็ ให้กำลังใจก็แล้วกัน เขาไม่เคยคิดร้ายกับใคร แต่ไปคุยกับเขา ไม่กี่ครั้งเนี่ย ดูเขาโดนเขาอัดเสียงซะแล้ว คนเหล่านี้ คนเหล่านี้หนูไว้ใจไม่ได้ นี่ก็คือคลิปเสียงจากทางด้านแตนที่ได้มีการ ออกมาไร้นะคะ จากประเด็นนี้ คุณเวิงแวง จึงได้มีการโพสต์ข้อความว่า เสี่ยอ๊อดโดนละ ทั้งเสือกทั้งมหาแสง ช่วงนี้เปรี้ยวยิ่งกว่าแหนมอีกนะป้า หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า โคตรเกลียดเลยว่ะ สติแตกแล้ว สันดานนางคือ กินดา แซะคนตลอด นางดีคนเดียวในโลก แดกไปพูดไปอีกละ แน่จริง เลิกใช้คำว่า ป้าสิ ติดคอตายแน่แม่ แดกไปแซะไป แดกไปไร้ไป คือนางแถน นางเฟียดมากช่วงนี้ แดกให้อิ่มก่อนเถอะค่อยพูด มารยาท เงืด เอฟ ซี สูเนาะ มักหม่องใด รับไม่ได้ ทุเรศ แดกหำทอดหรือตุน จอได้รื่นลงคอจัง สตอบอแหล ถ้าปาก แซบแบบนี้ตั้งแต่แรก มึงก็คงไม่มีฝาบ้านเหมือนเดิมใครก็ได้ หยุมหัวอีเธอ ที โอนเลยห้าร้อย สงสัยไม่เคยเรียนเรื่องมารยาท นายว่า ขี้ข้าพลอยตลอด เดี๋ยวนี้เสียงดังนะแป๋น ไม่แปลกใจเลยสักนิด ที่ตกเป็นจำเลย เข้าไปอยู่ในคุกทั้งผัวทั้งเมียเถอะ อยากดูมันยืนเกาะลูกกง ร้องไห้โหยหวนค่ะ แดกไปพูดไป แอดมินก็เฝือก ทั้งลูกพี่ลูกน้อง สันดานพอๆกัน ด่าไปแดกไปเหมือนคนไม่เคยมีแดกอุ๊ยอุ๊ย เกลียดจัง คนที่กินไปพูดไป บางช่อง บางคน ลากลิ้นออกมา ปาดปานคางคก ตวัดลิ้นกินหนอน ปากพาจนตลอดจำเลยที่สอง เท่เหรอเคี้ยวไปด้วยพูดไปด้วย สำลักติดคอตายแน่แม่ ที่เห็นเห็น คือมึงกับผัว ไปหาเขาไม่ใช่เหรอ ถ้าเสี่ยโอนเงินให้จำเลยคงคิดว่าเขาโอนมาให้ ไม่หมด ที่เสี่ยโอนคืน เจ้าของเงินคงแซะเขาล่ะ สิว่า คืนให้ไม่ครบ ทำไมต้องออกมาไร้ตอนกินตลอด ถ้าคอนเทนต์พากินพาเที่ยว ก็พอเข้าใจได้ นี่แซะชาวบ้าน แซะไปเคี้ยวไป มารยาทพื้นฐานไม่มีเลย ผิดพี่ผิดน้อง พาเหล่าพาก่อขั้นสุดๆอดได้เงินจากเสี่ยเลยสติแตกจ้า เสี่ยเขามีธุรกิจระดับหลายสิบล้านเขาไม่มาสนใจยอดวิวกับพวกมึงหรอก นี่ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะสวัสดีค่ะ